ร่วมปล่อยของโดยโออิชิชาคูซ่าชาเขียวโซดาซ่าจากโออิชิ จักรยาน แอล เอ Bicycle
กลับมาครับรายการปล่อยของต้องสำแดงครับเพื่อนๆครับช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินครับแหมอากาศร้อนก็ต้องหากิจกรรมทางน้ำทำกันดีกว่านะฮะในช่วงนี้ครับต้องดูให้ดีครับไม่แน่ครับอาจจะเป็นบททดสอบก็ได้กีฬาทางน้ำอะไรหรือไปดูกันเลยดีกว่าในช่วงปล่อยของ Extreme
ช่วงปล่อยของ Extreme
สวัสดีครับ ผมอ้ำธนทรรัตนชัยนะครับสำหรับกิจกรรม Extreme ของผมก็คือกีฬา wakeboard ครับ กีฬา wakeboard นะครับคือกีฬาชนิดหนึ่งของกีฬาสกีน้ำนะครับ wakeboard เนี่ยจะแข่งกันโดยการเล่นท่าต่างๆ สามารถกระโดดตีลังกาหรือกระโดดหมุนไปได้อย่างอิสระเลย ก็ล่าสุดก็ได้ตำแหน่งที่หนึ่งของปี สองพันเก้า Asia Wake Park Tour นะครับ ล่าสุดเดี๋ยวเราก็จะมีมีแข่งที่นี่เป็นสนามแรกของทัวร์ของปี สองพันสิบสอง เนี่ยครับ ซึ่งจะจัดขึ้นมาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ที่บึงไทยเวกพาร์คเนี่ยครับลำลูกกาเลียบคลองหก ท่าที่ผมชอบครับก็จะเป็นท่าประมาณพวกหมุน ถ้าหมุนพวกหนึ่งรอบเนี้ยก็จะเรียกว่า ที หกสิบ ถ้าหมุนรอบครึ่งก็จะเรียก ห้าร้อยสี่สิบ หรือหมุนสองรอบก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีในระดับของสูงขึ้นมาก็จะมีหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่เขาแข่งกันนะครับ
ปล่อยของกับภารกิจ Extreme เราให้ทีมงานของเราลงน้ำ และขอท้าอ้ำให้ wakeboard ข้ามทีมงานของเราไป ดูครับ เฮ้ย โอ้โห มาสมกับเป็นมือโปรจริงๆ ปล่อยของได้สุดยอดแบบนี้รับรางวัลจักรยาน แอล เอ ไปเลยครับ
ฮะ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  เอาละครับ ไปมันกับช่วง Extreme มาแล้วครับคราวนี้เรามีของซ่าๆมาให้ดูกันครับต้องบอกเลยว่านี่แหละครับจะเป็นบททดสอบของเราเรนเจอร์อ่าต้องดูให้ดีครับไปเจอกันเลยดีกว่ากับช่วงปล่อยของต้องซ่า
ช่วงปล่อยของต้องซ่า
คนซ่าคนแรกของเรานะคะ นักรักบี้จอมเตะเชิญค่ะ
ความซ่าของผมอยู่ที่การเล่นรักบี้ครับมันรู้สึกมันแบบมันสะใจฮะ
คนซ่าคนที่สองค่ะนักวิ่งสายฟ้า
ความซ่าของผมก็คือการวิ่งครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมได้วิ่งมันรู้สึกสนุกและเหมือนได้ปลดปล่อยพลังในตัวครับผม
เอาละครับมารวมกันซ่าดีกว่ากับภารกิจต้องซ่า บอสต้องวิ่งไปรับลูกรักบี้ให้ทันครับ ลูกเตะลูกนี้มีความสำคัญ แต่ฝีเท้าที่เร็วก็สำคัญไม่แพ้กัน ทำได้รับรางวัลจากชาเขียวซ่าอุยชิชาคูซ่าครับ เริ่มครับ เตะไปแล้วครับ บอสมองหาลูกแล้วก็ ทุ่มรับโอ้โห ทุ่มเทจริงๆ รวมกันซ่าได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับรับรางวัลจากชาเขียวซ่าโออิชิชาคูซ่าไปเลยครับ
เอาละครับเรามาถึงเกมที่จะคัดเลือกครับเรนเจอร์เพื่อเข้าไปร่วมมือกับเรนเจอร์รุ่นพี่ครับปกป้องโลกของเรานะครับแต่นิดนึงฮะเราแข่งขันเกมนี้ไปเพื่ออะไรผมบอกเองคงไม่เห็นภาพเรามีเรนเจอร์รุ่นพี่มาบอกครับไปพบกับเขากันเลยเต็งหนึ่ง มาแล้ว โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต็งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยให้น้องๆแข่งกันขันกันไปเนี่ยแข่งกันไปเพื่ออะไรครับคุณเต็งหนึ่งครับ
โอ้โหพี่ในฐานะที่ผมเป็นเรนเจอร์รุ่นพี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แข่งขันไปเพื่อความแข็งแกร่งของร่างกายสิพี่ใช่ป่ะ
อ๋อเกมนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
มันต้องใช้กำลังของทั้งขาใช่ไหมฮะ
ครับผม
การคัดเลือกเรนเจอร์ต้องแข็งแกร่งจะต้องใช้แรงทั้งตัวสู้กับแรงของยางยืดเพื่อไปวางชายให้ได้ผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดสี่คนได้เป็นเรนเจอร์
และเรนเจอร์คนนี้คือป้อ พร้อมแล้ว ลุยไปแล้วครับคุณป้อผ่านขึ้นไปโอ้ยพละกำลังครับป้อครับพลิกมานิ่งๆเลยครับไม่มีอะไรทำลายเขาได้ครับปืดเริ่มมีการลื่น เริ่มมีเริ่มมี slow ครับ
เร็วดิเร็วดิ
นิดเดียวนิดเดียวอยู่แค่เอื้อมเอื้อมนิดเดียว
เร็วดิเร็วดิ นิดเดียวนิดเดียว
เอื้อมนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวมันคุณผู้ชมเลยจะมันลุ้นครับมันไม่ถึงสักทีพระเจ้าช่วยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
แม่คนบอบบางก็แบบนี้ครับเสียเวลาเยอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มาดูคนตัวหนาๆดีกว่า
และนี่คือข้าวโอ๊ต
พร้อมแล้ว
มาดูครับว่าข้าวโอ๊ จะทำได้หรือไม่กี่วินาทีถ้าพร้อมแล้ว ลุย เข้าโอ๊ตสู้สู้เฮ้ยง่ายเลยครับโอ้โหโอ้โหง่ายเลยครับดูครับนิ่งๆเลยครับวางป๊อกเช็ค เร็วมาก
หลังจากใช้เรี่ยวแรงกันไปครับผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดสี่คนเป็นดังนี้
เอาละครับสรุปคนเข้ารอบครับสี่ท่านด้วยกันครับพิมพ์แพรเข้าออนและสเกล
ร่วมขบวนการปล่อยของโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกซิตี้ จักรยาน แอล เอ Bicycle ชาเขียวโซดาโออิชิชาคูซ่า
ทั้งหมดครับได้รับของที่ระลึกจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy บัตร วี ไอ พี จากภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้ ของที่ระลึกจากจักรยาน แอ ล เอ และชาเขียวซ่าโออิชิชาคูซ่า อย่าลืมครับเพื่อนๆนะฮะสามารถเข้ามากดไลค์ครับใน Facebook ของปล่อยของได้นะครับเพื่อรับของที่ระลึกจากเต็งหนึ่งครับและโทรศัพท์มือถือโนเกียด้วยนะจ๊ะแน่นอนครับทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาได้เวลาปล่อยของ วันนี้สวัสดีครับ